ด้วยบัญชาจากถังไท่จงฮ่องเต้แห่งราชวงศ์ถัง พระถังซำจั๋งรับหน้าที่อัญเชิญพระไตรปิฎกจากชมพูทวีป ท่ามกลางเสียงระฆังและฝูงชนมากมาย เขาจูงม้าขาวก้าวออกจากนครฉางอันสู่เส้นทางไกลโพ้น ในหุบเขาลี้ลับ พระถังซำจั๋งปลดปล่อยหงอคงจากคำสาปพร้อมสวมมงคลแห่งธรรมะ จากนั้นตือโป๋ยก่ายและซัวเจ๋งก็ปรากฏตัวร่วมเดินทาง รวมเป็นคณะผู้พิทักษ์ธรรมสี่ชีวิต แต่เส้นทางมิใช่โรยกลีบกุหลาบ ปีศาจแมงมุมสาวปรากฏตัวด้วยรอยยิ้มลวงโลก หงอคงต่อสู้อย่างดุเดือด จนเผยร่างแมงมุมยักษ์ ก่อนฟาดกระบองสุดแรงทำลายเธอเป็นผงธุลี ภูเขาไฟอันร้อนแรงขวางหน้าทำให้ทุกสิ่งหลอมละลาย เห้งเจียต้องขอร้ององค์หญิงพัดเหล็ก ภรรยาของเพื่อนเก่าปีศาจวัว เพื่อขอยืมพัดวิเศษใช้ดับไฟ แม่น้ำเบื้องหน้าไม่ได้มีเพียงสายน้ำ แต่กลับมีมังกรยักษ์พุ่งจากใต้น้ำขึ้นต่อสู้กลางเวหา ก่อนจะพ่ายแพ้และยอมแปรเปลี่ยนร่างเป็นมังกรเงาให้พวกเขา โดยสารสู่ฝั่งธรรม ในที่สุดพระถังซำจั๋งมาถึงวัดนาลันทา พระสงฆ์ผู้ทรงภูมิมอบพระไตรปิฎกแก่พระถังซำจั๋ง ทันใดนั้นแสงทองแห่งปัญญาก็พุ่งขึ้นฟ้า อาจเป็นจุดจบของการเดินทางครั้งนี้ แต่เป็นการเริ่มต้นของการปลุกโลกให้ตื่นด้วยพระธรรม